สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อแลงนี่เป็นคืนสุดท้ายเนาะค่ะ ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นได้ลงไปแสดงอยู่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ มื้อแลงเป็นงานฟรีพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆเด้อค่ะ มื้อแลงนี่แสดงอยู่ที่ตำบลท่าเสา อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครค่ะพี่น้อง เป็นงานฟรีค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเด้อค่ะ แล้วพอเสร็จจากงานมื้อแลงนี่ พี่น้องคิดว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับทีมรถตู้เพิ่นสิไปไสคะ เรามาลองเบิ่งคลิปนี้พร้อมกันเนาะค่ะ
พอแล้วมื้ออื่น มันสิไปหาน้อง มันสิไปหาน้อง มันสิไปหาน้อง
พ่อนนท์ก็ได้เฉลยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ว่าอีหล่ากับทีมรถตู้เพิ่นสิมาหาน้องยูทูบค่ะพี่น้อง ป้าแขกคิดว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งคือสิอยากเจอหน้าน้องคักค่ะ แล้วก็ทีมรถตู้ทุกคนเพิ่นก็คือสิอยากเห็นหน้าน้องยูทูบ ถ้าเพิ่นได้มาเห็นหน้ากันแล้วเนาะค่ะ ถ่ายรูปร่วมกัน ลูกสาวสามคนของแม่นุชกับลูกชายหล่า ถ่ายรูปร่วมกันคือสิเป็นตาฮักคักเนาะค่ะพี่น้อง คนที่จะยิ้มแก้มปริกว่าหมู่นี่น่าจะเป็นแม่นุชค่ะ ที่ลูกทั้งสี่คนเพิ่นมารวมกันเนาะค่ะ มาเจอหน้ากัน พี่สาวคนโตก็ได้มาเห็นหน้าน้องชายเทื่อแรก แม่นุชคือสิยิ้มเปื่อยๆ พุ้นล่ะเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจั่งถ่าเบิ่งเนาะค่ะ คือสิเป็นภาพเป็นตาฮักคัก ตอนนี้ก็เจอกันสามคนพี่น้องไปก่อนเนาะค่ะ พี่ลำเพลิน พี่ลำแพน แล้วก็น้องยูทูบ มื้ออื่นเนาะค่ะ มื้ออื่นนี่ล่ะก็พี่สาวคนโต พี่อุ๋งอิ๋งก็สิมารวมทีม เฮาถ่าเบิ่งรูปสี่คนของแม่นุชเนาะค่ะ ของแม่นุช ของพ่อโจ คือสิเป็นตาฮักคัก แขกคิดว่าทุกคนที่เป็น FC ของอีหล่าก็คือสิถ่าเบิ่งภาพนี้เนาะค่ะ เห็นแล้วก็สิมีความสุขกัน ยิ้มไปตามๆกันล่ะค่ะ ป้าแขกว่า ตึงหนึ่งในนั้นก็ป้าแขกเนี่ยล่ะค่ะ ถ่าเบิ่งสี่คนที่เพิ่นมาเจอกันเทื่อแรกเนาะค่ะ กับน้องชายหล่า ค่ะพี่น้อง มื้อเช้านี้นะคะ ป้าแขกก็ได้เบิ่งคลิปโล่ของ โล่ 100,000 ซับของแม่แป้งเนาะค่ะ เป็นตาฮักดี ป้าแขกเบิ่งตอนแรกป้าแขกก็ว่า โอ้ ได้เตรียมกระดาษทิชชู่ไว้คักๆ แต่ว่าแม่แป้งก็ตาไวเนาะค่ะ แม่แป้งฮู้ทัน บอสโจเพิ่นบอกว่าแม่แป้งเห็นกล้อง แต่ว่าป้าแขกเบิ่งแล้วป้าแขกบ่เห็นแม่แป้งเพิ่นเหลือบเบิ่งกล้องเลยเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคือป้าแขกบ่คะ แต่ว่า ป้าแขกคิดว่าแม่แป้งเพิ่นรู้ทันน่ะค่ะ เพิ่นก็เลยป้าแขกก็เลยบ่ได้เสียน้ำตานำ <laughs> คิดว่าได้ร้องไห้นำซะน้อได้ร้องไห้นำคือป๋อมแป๋มซะน้อป้าแขกก็ยังคิดอยู่เด้อค่ะพี่น้องก็ ก่อนอื่นก็ เนี่ย ก็ขอแสดงความยินดีกับแม่แป้งเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ครบแสนซับไปเรียบร้อยแล้วก็ได้โล่ แสนซับมาแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องดีใจนำแม่แป้งเนาะค่ะ
ด้วยนะครับ
ค่ะพี่น้อง
ลำเพลิน Official รางวัลแต่คนทำดี นะครับ
มื้อคืนนี้เพิ่นได้แสดงอยู่สระบุรีเนาะค่ะ บ่เฮ็ดให้ทุกคนผิดหวังเลยเนาะค่ะบ่เฮ็ดให้ผู้จัดผิดหวังเลย เพราะว่า คนมาเต็มอาญะคือเก่าบ่ว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปไสบ่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปไสภาพที่พวกเราเห็นถ้าฝนบ่ตกเนาะค่ะก็คือภาพคนอาญะจนได้ขยายสังกะสีเนาะค่ะก็ดีใจนำผู้จัดเพิ่นอีหล่าก็คือสิมีความสุขเนาะค่ะเพราะว่าก่อนขึ้นเวทีอีหล่าก็จะมีคำถามตลอดว่าคนหลายบ่คนหลายบ่ตลอดเลยค่ะมื้อคืนนี้อีหล่าคือสิมีความสุขในการแสดงคักแต่ว่าก็บ่ได้เบิ่งเนาะค่ะว่าพ่อโจร้องจักเพลง ปกตินี่ถ้าคนหลายพ่อโจจะร้องสองเพลงสามเพลงเนาะค่ะแต่ว่ามื้อคืนนี้พ่อโจก็บอกอยู่ว่าพ่อโจ แพ้ฝุ่นบ่คะที่เห็นตอนอีหล่าไปขอพรกับพ่อน่ะค่ะ ว่าแพ้ฝุ่นอาจจะได้ร้องเพลงเดียวเนาะค่ะ ค่ะต่อไปเราก็ ท่าเนาะค่ะถ้าว่าทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นจะลงมาภาคอีสานแล้วค่ะสิลงมาจังหวัดใดแหน่เดี๋ยวเราก็ค่อยตามข่าว ความเคลื่อนไหวของเพิ่นต่อไปเนาะค่ะถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเด้อค่ะช่วงนี้เป็นตาฟังหมอลำคักเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเริ่มลมหนาวมาเนาะค่ะลมเย็นๆลมหนาวนุ่งเสื้อหนาๆหรือตุ้มผ้าห่มเอาสาดไปปูเบิ่งหมอลำเป็นตาม่วนเนาะค่ะพี่น้องถ้าอยู่ใกล้บ้านผู้ใดก็อย่าลืมไปให้กำลังใจเด้อค่ะก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ได้มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแขก ป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คุยกันส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะคลิปหน้ามาคุยกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ